สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องหนุ่มไงเจ๊กันไทยนะครับทุกคนวันนี้ ก็อาจจะเป็นวันเอ้ยไม่ใช่อาจจะเป็น ประวัติศาสตร์เลยก็ได้นะครับเป็นครั้งแรกในประเทศไทยคนแรกในประเทศไทยที่ เอา ถ้วยร้อนนะครับไอ้ไอ้นี่ครับ นี่ผมจะทำการเอานี้มาฝังในดินแดดร้อนๆเลยเปรี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนฝังไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับทุกคน เอานี้ฝังไว้หนึ่งเดือนแล้วเราก็จะมากินกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเก็บแว่นก่อนแว่นแสบตา โอ้แว่นแว่นขาหักแล้วทุกคน เออเราเราก็จะทำการ ฝังไว้หนึ่งเดือนแล้วเราก็จะเอามากินกันนะครับว่ารสชาติมันจะกินได้ไหมครับ แล้วก็ข้างในมันก็จะอยู่แบบดีมีราคาหรือเปล่าครับแล้วก็ มาดูกันดีกว่าเดี๋ยวผมทำการ ขุดหลุมให้มันลึกประมาณ ลึกกว่านี้นิดนึงอ่ะครับอืม โอเคเดี๋ยวทำการดีกว่าจะอ่ะครับทำไมโอเคเดี๋ยวผมจะทำการขุดอยู่ตรงนี้นะประมาณช่วงนี้เอ้ยช่วงไหนวะนี่นี่โอ้ ทำการขุดช่วงนี้ โอเคทำการขุดดีกว่า ตรงนี้แล้วกันนี่ ตรงนี้ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้ทำการขุดแล้วนะครับทุกคนดู ก็ค่อนข้างที่จะลึกอยู่นะเนี่ย ดูดิ ลึกอยู่ลึกอยู่อันนี้น่าจะ ประมาณ ห้าสิบเซนไม่ถึงหรอก ถึงอยู่แล้วมั้งครับนี่แล้วเราก็ทำการฝังมันลงไปกันเลยครับนี่ มาทำการฝังเลยดีกว่า นี่นะเราก็ทำการ ฝังมันลงไปเลยนะครับทุกคน ผมฝังอันนี้ดีกว่า โอเค แล้วเราก็ แล้วเราก็ทำการถมมันกันแล้วครับทุกคนโอเค เดี๋ยวผมทำการถมเลยนะครับทุกคนแล้วเราไปเจอกันหนึ่งเดือนโอเค เจอกัน ผมครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราทำการไปเจอกันอีก หนึ่งเดือนนะครับทุกคนแล้วหนึ่งเดือนนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่ามันจะกินได้หรือไม่แล้วก็ จะเป็นยังไงนะครับทุกคนว่า ในนั้นมันจะมีแมลงแมลงหรือว่าพวก อะไรหรือไม่นะครับทุกคนแล้วก็เราไปเจอกันดีกว่าอีกหนึ่งเดือน let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วนะทุกคนเราจะมาดู อ่าไออะไรนะ ถ้วยร้อนชาบูกันนะครับว่ามันจะยัง อยู่ไหมแล้วก็จะกินได้ไหมครับแต่ตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับทุกคน เนี่ย ไม้มันก็ล้มไปแล้วผมปักมั่วๆนะตอนแรก เออยังไม่รู้เลยเดี๋ยวขุดหาแป๊บนึงนะ ตรงไหนวะ ฝังไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ น่าจะตรงนี้เปล่าวะ มันมีหลุมเก่าอยู่น่าจะตรงนี้แหละครับนี่ตรงนี้แหละมาออกไง โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้บักจกแล้วนะเดี๋ยวเราจะทำการไปหากันดีกว่าว่าจะเจอไหมวันนี้เออถ้าไม่เจอก็พรุ่งนี้นะไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้ทำการขุดดูดิ ค่อนข้างจะขุดนานเป็นชั่วโมงอยู่ครับทุกคนวันนี้ก็หาไม่เจอนะทุกคน ผมฝังไว้อะแต่ผมทำ mark อยู่แต่ mark มันหัก ทีนี้ลืมเลย ขนาดย้อนไปดูคลิปก็ยังงงดูดิขุดหลุมที่หนึ่งสอง หลุมใหญ่ตรงเนี้ยผมผมชัวร์นะว่าตรงเนี้ย มีเปอร์เซ็นต์นะ แต่ก็ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูตรงนี้ก็เหมือนกันคล้ายคลึงกันตอนที่ผม ผมฝังอะ ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าตรงไหนนะ แต่ตอนไปดูคลิปก็เออเหมือนง่ายแต่โคตรยาก โคตรสับสนเลยเนี่ย แล้วก็มีไอ้นี่โอ้งงงเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่าครับไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้ถึงวันที่ สองของการหาแล้วนะครับทุกคน ว่ามันจะหาได้หรือไม่นี่คือวันที่สองนะครับทุกคนมา เดี๋ยวเราทำการเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เออยาวๆจนกว่าจะหาเจอ ผมได้ทำการไปเอาบักจกอันใหม่มาใหญ่กว่าเดิมไปเริ่ม โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเจอแล้วนะครับทุกคนโอ้โห ผมดีใจมาก ผมขุดนะผมไม่พูดนะ ผมไม่ได้โม้ผมไม่ได้โกหกนะผมขุดเป็นเวลาสามชั่วโมงเลยนะ ตอนเนี้ยเมื่อวานน่ะชั่วโมงกว่าอันนี้อีกชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงแล้วครับทุกคน โอ้โหภูมิใจมากนี่นะผมขุดไปโดนแล้วกว่าผมจะหาเจอดูเดี๋ยว โคตรดีใจเลย นี่มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว นี่นี่นี่ผมผมสับไปโดนมันอยู่นะครับทุกคนผมขอประทานโทษด้วย เนี่ย โอ้โหผมเจอแล้ว เอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โคตรดีใจ โอ้โหสับทีเดียวแตกเลย เดี๋ยวนะ เฮ้ยโอเคครับทุกคนได้ละเดี๋ยวอ้าว ดินตกอีก โอ้โห ได้แล้วครับทุกคน โอ้โห จากสภาพกล่องนี้ก็ โอ้ข้างในก็ ข้างในแตกเลยนะทุกคนดูผมสับดิ ผมสับไปโดนอ่ะผมต้องขอโทษด้วย เดี๋ยวนะเปิดดูกันเลยก่อนมา โอ้โห โอ้ทุกคนเมื่อกี้เมมเต็มผมเพิ่งไปเช็คโทรศัพท์เมื่อกี้ ที่มันหักนะทุกคนมันก็มีแก้วนะทุกคนนี่แก้วมันแตกเดี๋ยวผมเอาให้ดู แก้วแตก ผมได้ใส่น้ำแล้วแล้วดินมันเข้าครับทุกคนเนี่ยดินมันเข้าไปที่ดินมันเข้าแล้วไม่ใช่หรอกผมไปไอเนี่ยบักจกมันไปแทงโดนนะครับเออว่าอีสานคือบักจกมันไปมันไปเสียบด้วยครับทุกคนมันไปเสียบ มันไปเสียบใส่ไอเนี่ยเอาน้ำหมกมันไปเสียบใส่ไอถ้วยร้อนเนี่ยปุ๊บแตกอืมแล้วดินก็เข้าเส้นมาม่าผมเป็นคนสกปรกอยู่แล้วผมกินได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นขี้วัวขี้ควายขี้ม้าขี้นกขี้อะไรกินได้ทุกอย่างขี้ดินก็กินได้นะทุกคนมาแต่ผมทำการล้างไปแล้วมาเดี๋ยวทำการ เดี๋ยวดูฝาดิเดี๋ยวเพิ่งกิน นี่ดูฝา ดูบักจกอันนี้มันขนาดไม่ใช้แรงเยอะมันก็แตกแล้วนะครับทุกคน แต่เดี๋ยวเดี๋ยวกระดาษเนี่ยผมเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วกระดาษเนี่ยมันรู้สึกว่ามีความชื้นนะครับทุกคนถ้าเราไปฝังดินเนี่ย เออมันต้องชื้นอยู่แล้วเพราะว่ามันมีหมอกแล้วครับทุกคนหมอกมันลงมาแล้ว มันก็โดนดินดินมันก็ดูดลงไปดูดลงไปมันก็โดนกระดาษนี้มันก็เลยโอเคมันเย็นนะครับด้วย เย็นจริงๆเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำถ้วยดีเอาทำฝาดีๆก่อน โอเค ฝาแม่งแตกเลยว่ะทุกคนดู อันไหนไปข้างนอกข้างในวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เราใส่น้ำแล้วแล้วก็ ทุกอย่างไม่มีอะไรนะครับทุกคนไม่มีอะไรผิดปกติเลยยกเว้นผมสับแตกเองเออเดี๋ยวเอาน้ำโชยุเนี่ยใส่ไปในนี้ก่อนนะครับทุกคนใส่ไปในเส้นมาม่าเส้นมาม่าผมก็ทำการไปล้างออกแล้วแหละ นี่แล้วเอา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 ใส่ไปเลยเนี่ยดู เนี่ยมาม่าใส่น้ำแล้วใส่ไปเลย เฮ้ยทำไมเอ้าผง เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่าจากที่ผมกินในชาบูเนี่ย ทำไมมันหนืดๆวะ เอ้า เสียปะวะ อันนี้ผมเอาตากแดดไว้แบบ มันไม่ได้แช่มันไม่ได้ลงดินลึกนะคะทุกคน ว้าว แหละเข้ม ผมผมไม่ได้เอาเอ้ยผมไม่ได้เอาลงดินเยอะนะครับทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า มัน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 ยันมันไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวมันจะหายากเลยอะเดี๋ยว เอาวางไว้ก่อน โอเคอันนี้ก็อะไรเนี่ยถุงทำความร้อนสำหรับ อุ่นอาหารอืม หลีกเลี่ยงไฟ ห้ามรับประทาน ห้ามใช้กับน้ำร้อนทำไมเขาถึงห้ามใช้กับน้ำร้อนวะ มันจะระเบิดใส่ตาเหรอ ข้างในนี่เป็นอะไรวะ เดี๋ยวเราทุกคนอยากรู้ไหมว่าข้างในนี้คืออะไรผมจะมาทำการชำแหละให้ดูนะ เออ เดี๋ยวทำการมานี่ดีกว่ามันมืดแล้วทุกคนมา แล้วก็ทำการเอาเนี่ยลงไปเลยเนี่ยลงไปแล้วเราก็กด จะใช้ได้ปะวะ โอ้ฝังดินไว้นานเกินผมว่าไม่ได้แล้ว มาแล้วมาแล้ว ใครบอกไม่ได้โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยร้อนไอ้สัตว์ อุ้ยร้อนร้อน อุ้ยมันไม่โอ้โหมีโอ้โหมีกลิ่นสารเคมีด้วยทุกคน ไม่รู้อ่ะแต่ที่รู้มีสิมันมีกลิ่นสารเคมีนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันตอนมันสุกกันไป let's go ว้าว โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปกินดีกว่ารสชาติมันจะเปลี่ยนแปลงไปไหมทุกคนเดี๋ยวเราคนก่อนขั้นตอนแรก ดูจากทรงแล้วรสชาติน่าจะไม่น่าเปลี่ยนนะ แต่กล่องมันบรรจุมามันก็ไม่ได้หนาแน่นอะไรขนาดนั้นนะทุกคน ผมรู้อยู่ว่ามันไม่ย่อยสลายหรอกผมไม่ได้โง่ผมแค่มาฝังดูหนึ่งเดือนนะว่ามันจะเป็นยังไง มา อ๋อ โอเคกินแม่งแบบนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปชิมคำแรกกันเลยดีกว่ามา โหขอซวดเยอะๆหิวข้าว โอ้ เปล่าก่อนแม่งโอ้มันร้อนจนลวกปากปากปากแหงได้เลยนะคนเดียว มากินกัน อือโคตรอร่อยเลยทุกคน อร่อยจริง อันนี้อร่อยจริง ใครที่ยังไม่เคยลองนะก็ลองเถอะ ผมบอกเลย คุณไม่ลองแล้วคุณจะพลาด เออ แค่นั้นแหละ เดี๋ยวคำสุดท้ายแล้ว ไปแล้ว จะเอาวัวเข้าคอกเมื่อกี้ผมแบวัวเข้าคอกมาที่ผมรอเนี่ย มา สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวลืมเป่า กินแต่ข้างล่างไปบนดีกว่า ไอ้เหี้ยกินไม่ได้ อืม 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 อ๋อ อร่อยมาก ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ แล้วก็ไปเจอกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย